สวัสดีค่ะ พบกับ Salad@34 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีเมนูเพื่อสุขภาพง่ายๆมานำเสนอค่ะ เมนูนี้นะคะใครๆก็ทำทานเองได้ที่บ้านค่ะ นี่ สลัดโรลปูอัดค่ะ นอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ ก็ยังจะทำให้สุขภาพดีด้วยนะคะ สำหรับวัตถุดิบก็มีแค่ไม่กี่อย่างค่ะ จะมีเป็นผักสลัดนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ว่าชอบทานแบบไหน วันนี้ที่เราเตรียมมานะคะ ก็จะมีเป็น Red Coral นะคะ ฟิลเล่นะคะ แล้วก็ Green Oak ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแครอทนะคะ หั่นเป็นเส้นๆนะคะ แตงกวาหั่นเส้นค่ะ ปูอัด และที่ขาดไม่ได้คือใบเมี่ยงนะคะ ใบเมี่ยงเราจะตัดมาเป็นแผ่นพอคำนะคะ เพื่อที่จะห่อให้ได้สวยงามและเท่ากันทุกชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าที่ทำให้ใบเมี่ยงนิ่มค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็เตรียมใบเมี่ยงค่ะ ใบเมี่ยงจะมี2ฝั่งนะคะ เราเลือกใช้ฝั่งที่ขรุขระนะคะ วางด้านบนค่ะ นะ แล้วก็ใช้น้ำนะคะ ลูบค่ะ ใครถนัดใช้แปรงก็ได้นะคะ ใครไม่ถนัดก็มือเลยค่ะ ทาแค่ด้านเดียวนะคะ เราจะไม่เอาใบเมี่ยงจุ่มน้ำทั้งใบนะคะ เพราะจะทำให้ สลัดของเราจะค่อนข้างแฉะ พอทา ทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้ใบเมี่ยงอ่อนตัวค่ะ ระหว่างนั้นเราก็เตรียมผักนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ผักทั้ง3อย่างเลย ค่ะ นะคะ จับให้เป็นคำค่ะ วางแตงกวานะคะ แครอทนะคะ แล้วก็ปูอัดค่ะ แล้วก็วางโดยเอาปูอัดคว่ำหน้าลงนะคะ ห่อให้แน่นค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สลัดโรล1ชิ้นนะคะ ตัดปลายให้สวยงาม ง่าย ไหม การห่อแบบนี้จะทำให้เราเห็นปูอัดชัดเจนนะคะ ก็จะค่อนข้างสวยงาม ทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่เสร็จแล้วค่ะ เมนูสลัดโรลปูอัดของเรานะคะหน้าตาดีไหม เมนูนี้นะคะเราสามารถทานได้กับครีมสลัดซีฟู้ดนะคะ หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบตัวครีมก็อาจจะเป็นน้ำสลัดซีฟู้ดธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่สำหรับนะคะใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาพบกับสูตรน้ำสลัดครีมซีฟู้ดแสนอร่อยของเรากันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ